สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ จะนำเสนอนะครับเหรียญ พิมพ์หนึ่งในพิมพ์หน้ารุ่นเก้านะครับของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะครับ หน้ารุ่นเก้าก็จะมีรุ่นเก้านะครับที่ราคา สูงๆนะครับแล้วก็รุ่นสิบนะครับรุ่นยี่สิบห้านะครับ รุ่นสามสิบหก รุ่นสี่สิบสามนะครับอันนี้ที่ที่ว่ามาเนี่ย คือหน้าหลังตัวเดียวกันนะครับส่วนตัวที่แกะเลียนแบบ หน้ารุ่นเก้าก็จะมีรุ่น สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดหน้าเก้าอันนี้แยกเลยนะครับสิบเจ็ดหน้าเก้าก็จะมีอยู่สามพิมพ์นะครับพิมพ์ พระอาจารย์มั่นพระอาจารย์ฝั้นนะครับนั่งเต็มองค์นะครับอ่าแล้วก็พิมพ์หน้ารุ่นเก้าอันนั้นคือแยก นะครับแล้วก็รุ่นสี่สิบเจ็ดกับสี่สิบเก้านะครับอันนั้นก็แกะคนละอันนะครับคนละอันกัน นะครับอ่า แต่อันเนี้ยคือรุ่นยี่สิบห้านะครับ รุ่นยี่สิบห้าก็จะดูเหมือนรุ่น รุ่นเก้านะครับเพียงแต่ว่า งามเอกนะครับงามเอกนะครับงามเอกตรงนี้จะแตกนะครับนะครับ ตรงนี้ เพราะว่าคนที่ ขออนุญาตสร้างนะครับก็คือตระกูลงามเอกนะครับเขาก็จะใส่ งามเอกไว้ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับดังนั้น บล็อกที่เป็นงามเอกเนี่ย ก็เหมือน อยู่กับทีมสร้างนี้นะครับพอจะมีการสร้างมาก็ต้อง ขออนุญาต ก็เหมือนเขาเป็นคนแกะบล็อกนะครับท่านเป็นคนแกะบล็อกนะครับท่านเป็นคนแกะบล็อกท่านก็เป็นเจ้าของบล็อก อ่าพอจะทำออกมาก็ต้อง อ่าเหมือนถ้าปัจจุบันก็คือลิขสิทธิ์นะครับลิขสิทธิ์ ดังนั้นทางวัดจะขอให้สร้างแต่ละรุ่นเอามาทำรุ่นไหนก็ต้อง แจ้งให้ผู้สร้างดำเนินการสร้างออกมานะครับแต่บล็อกเมื่อเก็บไว้ก็จะมีการแตก นะครับการแตกมีรอยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจนเลิกใช้ไปเหมือนรุ่นหนึ่งถึงรุ่นเจ็ดนั่นแหละ นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็เริ่มแตกนะครับแตกนะครับแต่ยี่สิบห้านี่แตกทุกตัวนะครับแตกทุก แตกมากแตกน้อยแค่นั้นเองนะครับงั้น เวลาเราพิจารณาเราก็พิจารณา เหมือนรุ่น เหมือนรุ่นเก้านะครับดูตัวอักษรดูอะไรเหมือนรุ่นเก้าเลยนะครับเหมือนรุ่นเก้าแต่เพียงแต่ว่า ตัว งามเอกตรงนี้จะแตกนะครับงามเอกตรงนี้จะแตกนะครับ ครับ อันนี้จะแตกนะครับ ยากหน่อยนะครับต้องซูมนะครับขออภัย อ่ะ คราวนี้ อันนี้แตกต้องแตกนะครับต้องแตกต้องแตกยี่สิบห้าต้องแตกนะครับรุ่นเก้าไม่แตกนะครับ รุ่นเก้าไม่แตกรุ่นสิบ ก็ไม่แตกนะครับก็รุ่นยี่สิบห้านะครับแตกนะครับสามสิบหกแตกนะครับรุ่นสิบก็มีบางตัวที่แตกนะครับ ลาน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 นะครับลานลานก็ดูตัวตัดดูอะไรประกอบด้วยนะครับเพราะมันคาบเกี่ยวกัน นะครับ คราวนี้ เดี๋ยวผมวางนิ่งๆก่อนนะครับ ต่อไปถ้าอยู่บนมือแล้ว จะจะซูมไม่ค่อยได้นะครับ นะ นะครับคราวนี้เราก็ดูเหมือนกันนะครับดูตัวอักษรนะครับรูปหน้าเป็นรูปนี้เลยนะครับรูปหน้าเป็นรูปนี้เลยของพระอาจารย์ฝั้นเป็นรูปนี้ นะครับก็จะมีหน้าฝรั่งหน้าอะไรอีกอันนั้นก็ไม่ต้องสนใจนะครับเพราะว่า การจะสร้างพระเนี่ยต้องดูว่า ถ้าคุณจะออกแบบเหรียญใหม่คุณจะไปเลียนแบบเหรียญ รุ่นที่ดังทำไมใช่ไหมครับอันนั้นก็เจตนาก็รู้แล้วว่าเขาเจตนา เจตนาเลียนแบบนะครับก็คือทำเก๊ออกมานั่นแหละเพราะว่าของของแท้มันมีหมุนเวียนน้อย นะครับคนต้องการเยอะก็เลยมีการทำปลอมก็แกะขึ้นมาใหม่เลยพอแกะขึ้นมาใหม่มันก็เลยไม่เหมือน ไม่เหมือนนะครับพอมันไม่เหมือนก็เลยกลายเป็นหน้าฝรั่งหน้าเด้อหน้าอะไรไป อันนั้นก็จะไม่เล่นกันนะครับก็จะไม่เล่นกัน นะครับ อันนั้นเรื่องพิมพ์นะครับ เสร็จปุ๊บพอพลิกมาด้านหลังนะครับพลิกมาด้านหลังก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวนี้จะตัด จะขยื่นนะครับจะขยื่นก็ตัดชิดมาฝั่งนี้หน่อยนะครับอ่า นะครับถ้าเป็นรุ่นสามสิบหกจะตอกโค้ดตรงนี้ถ้าเป็นรุ่นเก้าไม่ตอกนะครับไม่ตอกเลย ไม่ตอกรุ่นยี่สิบห้าก็ไม่ตอกรุ่นสามสิบหกตอกกวตรงนี้นะครับสายบาทรุ่นสี่สิบสาม มีขีด ขีดตรงนี้แตกนะครับขีดเอียงนะครับขีดเอียงแตกตรงนี้แตกเฉียงเฉียงขึ้นมาตรงนี้นะครับ อ่าตัวตัดยี่สิบห้านะครับเอกลักษณ์จุดจ่าย โอ้นี่นะครับตัวตัด ตัวตัดรุ่นยี่สิบห้านะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับนะครับ ครับ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับอ่าตัดอยู่ตรงนี้ นะครับจุดจ่ายตังอยู่ตรงนี้นะครับท่านดูตรงนี้เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับแต่เวลาเราดูเราก็ดูฝั่งนี้เป็นหลักนะครับเพราะว่ามันเห็นชัดดี นะครับเนี่ยนะครับเป็นร่องลึกลึกกว่าทุกรุ่นในบรรดานี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับอันนี้คือจุดจ่ายตังค์นะครับจุดจ่ายตังค์ ส่วนที่เหลือดูเหมือนกันนะครับดูเหมือนกันกับรุ่นเก้าปกติเลยนะครับท่านจะชอบชัดคมชัดพระสวยพระคมก็ ราคาสูงนะครับพระสึก มีรอยการใช้งานก็ราคาหย่อนลง ส่วนพระแต่งผิวนะครับอันราคาไม่แพงอยู่แล้วนะครับราคาไม่แพงเพียงแต่ว่าพอคนแยกไม่ออกเนี่ยก็คิดว่ามันเป็นพระเดิม <laughs> ราคามันก็เลยแพงก็เลย อ่าเล่นราคาได้คนทำก็เลยเล่นราคาได้แต่คนซื้อก็เจ็บนะครับเพราะว่ามันเป็นพระแต่งผิวมาบางคนก็ไม่เล่นเลยบางคนดูออกก็ไม่เล่นไม่แตะเลยนะครับบางคนดูไม่ออกก็เข้าใจว่าเป็นพระสวยเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็โดนไปนะครับอ่านั้น ส่วนอันนี้เป็นพระสภาพใช้นะครับสภาพใช้ก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้ นะครับแบบนี้ผิวแบบนี้นะครับเปื้อนบ้างอะไรบ้างสึก สึกตรงไหนนูนก็จะสึกหน่อยนะครับตรงไหนนูนก็จะมีรอยนะครับรอยสึก หูแก้มโดนนะครับ อ่าหลังบาทอย่างเงี้ยนะครับนะตรงเนี้ยนะครับ นูนขึ้นมาก็จะสึกก่อนเพื่อนแต่ไอ้ที่อยู่ข้างในก็จะคมคมคมนะครับเวลาดูเหรียญนะครับแต่ถ้ามันเบลอทั้งเหรียญอันนั้นไม่ใช่นะครับถอดมาถอดพิมพ์มานะครับอันนี้ก็วิธีดูคร่าวๆนะครับรุ่นยี่สิบห้าแต่ดูจุดจ่ายตังค์เป็นหลักทุกอย่างดูเหมือนรุ่นเก้านะครับดูเหมือนรุ่นเก้านะครับแต่งานงามเอกแตกนะครับงามเอกแตกนะครับตัวตัด สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ก็คร่าวๆก็ดูตามนี้นะครับผมก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะครับกดติดตามนะครับขอบพระคุณครับ